เมื่อเวลาผ่านไป ห้าสิบ สัปดาห์แล้ว หนังรอมคอมที่เคยทำให้คุณตกหลุมรักก็กำลังจะกลับมาใหม่อีกครั้ง GDH คอลแลป ร่วมมือกับ Sony Pictures International Productions เพื่อนำภาพยนตร์รักแห่งปี ห้าสิบ First Date มาใหม่ๆ ในรูปแบบที่สร้างขึ้นมาจากภาพยนตร์เวอร์ชันฮอลลีวูด ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเริ่มต้นครั้งใหม่ กับคนรักเดิมๆทุกวันและสร้างภาพยนตร์ใหม่ ในบริบทใหม่ นักแสดงที่จะเป็นตัวเอกในเรื่องนี้คือณเดชน์ คูกิมิยะที่จะประกบคู่ครั้งแรกกับมินนี่ ณิชา ยนตรรักษ์ศิลปินชาวไทย ที่มีชื่อเสียงในวงการ K-Pop ในวง i-dle ทั้งสองคนจะมาพบกันในเรื่องนี้เป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังมีนักแสดงอื่นๆ ที่เสิร์ฟความสนุกอย่างเกียรติกิจเจริญ เบิ้ลปทุมราช วิเวียนทิพากรชัยประสิทธิ์และอีกมากมายที่จะร่วมกันเพิ่มความสนุกสนานให้กับเรื่องราวนี้ ภาพยนตร์นี้ถูกผลิตโดยผู้กำกับเมธราธรผู้ที่มีประสบการณ์ในการผลิตเรื่องโรแมนติกคอมเมดี้อย่าง อ้ายคนหล่อลวง และ I Fine Thank You Love You ซึ่งเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมมากๆ ด้วยความสนุกสนานและความรักที่เต็มไปด้วยความสวยงาม ห้าสิบ First Date Working Title จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเริ่มต้นครั้งใหม่ แต่ก็มีความหมายที่ลึกซึ้งอยู่ข้างๆ ความสนุกสนาน และนี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าคุณควรจะไม่พลาด จะมีการเผยแพร่ในโรงภาพยนตร์ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบหก และเราเชื่อว่าคุณจะต้องกลับมาตกหลุมรักกับเรื่องราวนี้อีกครั้ง แต่ที่นี้มีคำถามที่อาจจะทำให้คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้คือการเริ่มต้นครั้งใหม่ กับคนเดิมนั่นจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ คุณคิดว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางความคิดเห็นของเราเลยกันนะครับ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ มาบอกให้เราได้ยินเสียงความคิดเห็นของคุณด้วย